สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้มาดูคันนี้นะครับ RT เก้าสิบ นะครับ จากหนองบัวลำพูนะครับ ล้อหน้าเป็นยางสามร่องนะครับ คันนี้ติดตั้งไดสตาร์ทด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ข้างหลังนะครับ สามผานนะครับ อันนี้มาทดสอบ อาดันกันก่อนนะครับก็คือดันภูที่ผมเคยเอาเจ้าคันนี้นะครับ ใช้ใช้ยกล่องนะครับแต่ไอตัวยกล่องเป็นของพยัคฆภูมิสัยนะครับ ก็เอาตัวเดิมนี่แหละครับมาดันนะครับ ก็คือกบก่อน พื้นที่ตรงนี้เป็นทำนานะครับ นี่กบกบให้เรียบก่อน RT เก้าสิบ นะครับคันนี้ RT เก้าสิบ ก็ดันขนาดนี้ก็ล้อจะมีฟรีอยู่นะครับนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ายังเครื่องยังฟิตดีอยู่นะครับเครื่องแรงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รอฝนนะครับทุกพื้นที่นะครับรอฝนนะครับ ตอนนี้ผมมหาสารคามนะครับก็รอฝนนะครับ แห้งแล้งนะครับอาทิตย์ก่อนนี้ก็ไปรอไปลอง ตีดินนะครับที่พยัคฆภูมิสัย ตรงนี้ก็รอฝนเหมือนกันนะครับ ฝนฝนทิ้งช่วงนานนะครับแถวบ้านผมนี่เมษานี่ไม่มีฝนเลยนะไม่มีฝนเลย ไม่มีตก กับปิดกับปอยไม่มีเลยนะไม่มีสักเม็ดเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่รู้ว่าปรากฏการณ์เอลนิโญหรือลานินญานะครับ ต้องต้องติดตามข่าวกันนะครับฝนทิ้งช่วงนะครับสำหรับพื้นที่ในการทำนานะครับ อันนี้ ลองทดสอบผ่านนะครับ ก็คือยังไม่ได้ปรับตั้งเลยนะครับตอนนี้ผมเอาเข้าไปกลางล้อ คือผ่านแรกเอาไปที่กลางล้อ ก็ยังไม่ work เท่าไหร่นะครับ ก็แค่ถอย นี่นะครับถ้าเราดูนะครับ ผ่านแรกอ่ะผมเอาไปที่ ขอบผานนะครับ ผมเอาเลยกลางล้อไปนะครับ ก็คือผมจะเอากลางผานมาอยู่ขอบ ล้อขวา ล้อขวานี่คือฝั่งด้านซ้าย อันนี้ไถขวางนะครับ ปกติ ที่ที่นาตรงนี้จะไม่ได้ไถขวางขนาดนี้นะครับไถขวางยาว แล้วทีนี้ช่วงเวลาขับมันช่วงสั้น มันก็เลยจะดึงยากปรับยากนิดนึงนะครับ แล้วกับพื้นที่มันก็ ก็อย่างอย่างที่เห็นนะมันมีเป็นดินแข็งดินแห้งดินทราย อันนี้ยังไม่ได้ปรับตั้งเลยนะผมเสร็จแล้วผม มาลงลองเลยนะผมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำเลย วิ่งไป อันนี้ไถขวาง คันนี้มีแผนว่าจะส่งวันจันทร์นะครับ วันจันทร์พฤษภานะครับ ตอนนี้ก็วันนี้วันที่สอง วันที่สองพฤษภา วันที่สองพฤษภาครับวัน หวยออก เป็นเขาบอกที่ผมเจ็ดผมก็ไม่รู้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าสิบหกสิบเจ็ดผมก็ไม่รู้ ไม่ตามหวยเลย อันนี้ยังไถขวางอยู่นะครับไถขวางอยู่ยังลองไปเรื่อยนะครับคือผมลองไปเรื่อยนะครับ ผมก็ขยับผานหน้าผานหลังขยับลองดูระยะ ของผานตามตามสะดวกอะไร ก็ลองไปเรื่อย แต่เท่าที่ผมเท่าที่ผมดูมา ที่ศึกษามาการ รถไถ ค่ายใหญ่ๆปกติแล้วเนี่ยไอ้รถไถเดินตามเรา ก็คือล้อซ้ายกับล้อขวามันจะหมุนไปพร้อมๆกัน หมุนไปพร้อมกันเลยนะครับมันจะไม่เหมือนรถกระบะ ถ้าเราบีบเลี้ยวเนี่ยล้อข้างใดข้างหนึ่งหมุนสมมติว่าเราบีบเลี้ยวซ้ายล้อซ้ายจะหมุน มันหมุนพร้อมกันนะมันจะหมุนพร้อมกันนะเวลามันกีมันก็หมุนพร้อมกันนะ แต่ทีเนี้ยถ้ามันจะกินซ้ายหรือเราจะสัมผัสได้กับพวงมาลัยนะครับ ถ้ามันจะมันจะดึงซ้ายหรือมันจะดึงขวาเนี่ยมันจะดึงซ้าย จะดึงซ้าย มันเป็นเพราะว่าเราปรับตั้งผานนะครับ เราจะปรับตั้งผานยังไงให้มันอยู่ระหว่างซ้ายกับขวา เราจะทำยังไงก็ได้ ก็คือเหมือนกับว่าเรามันโดนดึงอ่ะ ล้อมันหมุนแต่ว่ามันมีอะไรมาฉุดเราไว้ก็คือผานไอ้สามผานนี่แหละมาฉุดเราไว้ เราจะทำยังไงให้ผานสามผานเนี่ย มันฉุดมันฉุดล้อซ้ายกับล้อขวาเท่ากัน ฉุดในแรงเท่ากัน นะครับ เราจะตั้งยังไง ก็คือ อันดับแรกเลยก็คือเฉลี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนไม่รู้อ่ะฮะ นะครับก็คือเหมือนกับว่าผมไม่รู้เรื่องนะครับ เอาคิดตรรกะง่ายๆเลยไม่รู้เรื่องแต่ว่า เราคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ล้อซ้ายกับล้อขวามันฉุดแรงเท่ากัน ผมก็จะเฉลี่ย เฉลี่ย ผ่านหน้าผ่านกลางผ่านหลัง ให้มันอยู่ในเขตล้อเนี่ย ล้อซ้ายล้อขวาในเขตเดียวกันนะครับ พอเขตล้อซ้ายล้อขวามันอยู่ในในแนวเดียวกันแล้วเนี่ยฉุดแรงเท่ากัน ผ่านหน้า ใบแรกต้องยกเท่าไหร่ คือมีองศาขึ้นจากพื้นดินเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันนี้ผมศึกษาจาก จากที่ทำมานะครับแล้วก็ไปศึกษาจากรถค่ายใหญ่นะครับ ผมจะไปเล็งดูดูผ่านข้างหลัง ว่าเขาทำยังไง เขาทำยังไงเขาถึงไถไถได้ดี แต่ ในคำว่าไถได้ดีมันก็ต้องมีมีแรงของเครื่องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ถ้าสมมุติเนี่ยอย่างเราเนี่ยเก้า เก้าแรงแค่เก้าแรง มันล้อฟรี มันล้อฟรีไม่ถือว่าแรงมันได้นะแต่เพียงว่าการฉุดของมัน การฉุดของมันล้อมันจะไม่เกิดฟรีเพราะว่าไอ้รถพวกนี้น้ำหนักมันจะเบา น้ำหนักเบาไม่มีแรงกดลงไปที่ที่ล้อนะ เวลามันโดนอะไร คือแรงต้านมันเยอะกว่า มันก็จะไม่วิ่งนะครับเอาง่ายๆแรงต้านมันเยอะกว่านะครับมันจะไม่วิ่ง ทำยังไงก็ได้ให้แรงต้านมันน้อยที่สุดแล้วก็ทำงานได้นะครับ ผมก็คิดคิดประมาณนี้นะครับ ไอเนี่ยก็คือคิดในในวิธีการที่จะเป็นนาแห้งนาแข็งนาดินนะครับ ถ้าองศามันมากเกินไปถ้าเราบิดองศาของผานมากเกินไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นผานพวนก็คือเราต้องขยับผานผานหนึ่งผานสองเนี่ยให้มันชิดมาก ให้มันชิดกว่าเดิมนะครับ พอมันชิดกว่าเดิมแล้วเนี่ยพื้นที่ในการที่เราจะไถเนี่ยมันก็แคบลง นะครับถามว่ามันมันดีไหมมันก็ดีนะครับแต่พื้นที่ในการทำทำงานเนี่ยมันจะน้อยลงจาก ระยะพื้นที่ในการทำงานจากระยะเมตรหนึ่งเนี่ยมันก็จะลดลงมานะครับแต่ถามว่าประสิทธิภาพมันดีกว่าไหมดีกว่าแต่รู้สึกง่ายกว่าก็คือเป็น ผานยิงเอาพื้นที่หน้าสัมผัสในการฉุดลากน้อยนะครับมันก็ มันก็ทำงาน ได้เร็วขึ้น มันมีอะไรที่โดนดึงน้อย มันก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วอย่างเกียร์เนี่ยความเร็วไอ้รถไถเดินตามเนี่ยก็คือมันไม่สามารถจะไปปรับสโลว์หนึ่ง สอง สามได้เหมือนรถไถใหญ่นะครับ ก็คือถ้าถ้าเราเหยียบแรงมันก็วิ่งเร็วประมาณนั้นนะครับ แต่ผมยังไม่เคยลองใช้ผานสองใบนะครับถ้าผานสองใบอาจจะง่ายกว่านี้ ระยะเวลาในการไถก็อาจจะมาก ค่อนข้างนะครับ แต่เราจะทำยังไงให้มันให้มันลงตัวมากที่สุดนั่นคือโจทย์ ที่ต้องแก้ไข อย่างอย่างเงี้ยล้อมันหมุนแล้วหมุนเร็วมากใช่ไหมแต่รถมันเคลื่อนที่ช้า ก็คือแรงมันไหว แรงมันไหว แต่มันมันดึงไม่ไปนะครับเพราะว่ามันโดนแรงฉุดมากกว่าการฟรีของล้อก็คือมากกว่าน้ำหนักของล้อ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ล้อเหล็ก มันก็อาจจะไปไหวแต่ว่า เพลา มันจะมีปัญหากับเพลาไหมอันนั้นคืออีกประเด็นหนึ่งอันนี้มันเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพลามันจะโดนแรงฉุด มากไหมก็คือพอเพลามันโดนแรงฉุดมากๆเนี่ยมันไม่เกิดการฟรีเนี่ย เพลามันจะเกิดความเครียด มันก็คือในในทางวิศวกรรมแล้วเกิดความเครียดนะครับ มันก็อาจจะขาดได้เร็วขึ้น อันนี้คือเพลาขาดนะครับ นั่นคือหลักการทางวิศวกรรมนะครับ ความเค้นความเครียดก็มี ก็คือถ้ามันโดนฉุดเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็อาจเป็นไม่ได้เพลาขาดนะครับ แต่ก็มีส่วนน้อยที่ที่เจอรถไถเดินตามเนี่ยเพลาขาดแต่ก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับมีนะครับ มันมีมันมีหลายปัจจัยนะครับ ก็ ก็ลอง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 ดูกันนะครับ ลองดูกันก่อนว่า ว่า แค่ เราเรา แล้วก็ทดลองพอเราได้วิธีเราทดลอง ทดลองดูมันไม่ดีเราแก้ไขนะครับ นั่นคือ วิธีการทำงานของผมของผมนะครับของคนอื่นอาจจะไม่เป็นแบบนั้นแต่ถ้าของผมจะเป็นแบบนี้ผมผมขอทดลองก่อน ไม่ว่าไม่ว่าใครจะคาดเห็นผมมาแบบนี้ผมขอทดลองก่อน ถ้ามันใช้ได้ ผมถึงจะแนะนำนะครับ แค่นั้นนะครับไม่ไม่ไม่มีมีอะไรมากมายนะครับ ทดลองให้มันเกิดเกิดผลก่อนนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นมันก็จะเป็นพื้นที่แค่นี้ ถ้าเราใส่ล้อเหล็กอาจจะไหวนะครับแต่ว่า สิ่งที่ตามมามันก็อาจจะมี แต่ถ้าเป็นดินที่มันชุ่มน้ำ อย่างอย่างปีที่แล้วนะดินมันชุ่มน้ำมันก็ไถพลิกดินดีมากเลยนะครับ ถ้าถ้าลองลองย้อนไปดูคลิปหลังๆนะครับจะจะเจอนะ อันนี้เป็นโคมิจิ๋วนะครับโคมิจิ๋ว มูเล่สี่นิ้วนะครับมูเล่สี่นิ้วก็มันจะทำความเร็วนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นมูเล่สามนิ้วเนี่ย มันก็จะช้านะครับช้าแต่เวลาวิ่งทางเรียบ วิ่งทางเรียบก็อย่างว่านะครับบางคนใจร้อนนะครับ อาจจะไม่ทันใจกลับบ้านอะไรเงี้ย แต่ถามว่าแรงดีกว่าไหมแรงดีกว่านะครับแรงดีในที่นี้คือแรงแรงม้าแรงฉุดดีกว่านะครับ ไม่ใช่ความเร็วนะครับ มีแรงฉุดที่ดีกว่านะครับ หัวรถไถพวกนี้นะครับมันจะมีฉาดก็คือมีสเปคของมันนะ ว่า มันควรจะหมุนอยู่ที่กี่รอบนะครับแล้วก็ให้กำลังอยู่ที่ นะครับ แล้วก็มีกำลังกี่รอบถึงจะได้กำลังที่ต่อเนื่องนะครับก็คือแรงม้าแรงอัดต่อเนื่อง มันจะมีฉากมันจะมีสเปคมีฟีเจอร์ของมัน เราเราควรจะศึกษาไปด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะประมาณผมผมไม่แน่ใจนะว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบหรือ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ อัตรากำลังสูงสุดต่อเนื่องนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับลองลองไปดูศึกษากันดูได้นะครับ แรงฉุดมันก็จะได้ต่อเนื่องไม่ใช่ว่าสตาร์ทขึ้นมาคุณไม่เร่งมันก็ไม่ไปนะครับมันต้องมีกำลังอัดต่อเนื่องด้วยนะครับ กำลังอัดของมันนะครับคือจุดระเบิด จุดปั๊บกระแทกปั๊บปล่อยปั๊บอะไรเงี้ยมันก็จะไป ตึบตับตึบตับต่อเนื่อง ต้องเข้าใจด้วยนะว่ามันเป็นมันสูบสูบเดียวนะครับมันเป็นเครื่องสูบเดียว ถ้าเป็นเครื่องสองสูบสามสูบเนี่ย คันหนึ่งอัดคันหนึ่งคายคันหนึ่งอัดคันหนึ่งคายคนละจังหวะ อันนั้นมันจะเป็นต่อเนื่อง อันนี้พออัดแล้วคายแล้วก็ต้องรออัด แรงมันถึงจะมาเอาอีก กำลังอัด ต่อเนื่องควรจะ เร่งอัตราความ เร่งที่เท่าไหร่ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดมี อะไรสอบถามได้ที่ผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ